ตอนนี้ก็กำลังหนึ่งข้าวเหมาอยู่เนาะพี่น้อง นี่ นี่เนาะข้าวเหมา อันนี้คือหนึ่งขั้นตอนหนึ่งอันนี้คือหนึ่งแล้วแล้วเนาะซุ่มที่อยู่ในตานี่คือหนึ่งแล้วแล้ว อันนี้น้อยหนึ่งเดือนน้อยหนึ่งเพิ่นก็หนึ่งอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ อยู่ทั้งเทิงเป็นหนึ่งเนาะดูมันรวมมันก็ขัวอันนี้เป็นขัว หักอะไรกระเบื้องหนึ่งสองกระเบื้อง กระเบื้องที่สองกำลังขัวอยู่ ขัวไปน้ำพิษกันไปน้ำ <laughs> จะสิเป็นสิเป็นข้าวเหมายักยัง
ก็ได้แล้วนะ
ฮะ
ได้แล้วมั้ง เพราะว่าไทยตอนนั้นใช้น้ำก็สูงผมก่อน
วันหนึ่งเขาว่าพ่อแล้ว บอกว่ามันเทรวมกันมันหอนดิ
อืม
กาและไทยว่าให้มันหอนมันซุกพร้อมกัน
แต่ว่าเบิ่งเนาะเขียวๆเนาะ
อันนั้นมันท่านได้ได้ทำไมเฮ้ย ฮะ
มันติด
ตีสอง เขาอินโต๊กกันเนี่ย เขามินใหญ่
บ่ให้ต้องเสียแล้ว
เขามินใหญ่ เขานี่เอาไว้หนึ่งกินนี่แสบเลย ถ้ามันสุก
บ่เสียงได้บ่เขาจะใส่อยู่นะ
เม็ดใหญ่ แล้วห่วงเสียแต่อย่างเดียวแล้วเสียห่วงมันบ่ใหญ่ห่วงมันหน่อยมันบ่คือ
ประมาณ ได้หรือถามจะใส่เลย
เขาอันนี้เนี่ย เขาเนี่ยเนี่ยห่วงใหญ่กว่าเขามันขาวเนี่ย เขานี่ห่วงใหญ่
มันบ่ใส่อยู่นะ
เมื่อน้ำคุณเลย
ฮะ เบิดไปแล้ว ทางไฟเตาเนาะ บ่ได้ออกมานอนหน้าหลายมือแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ จักมือวะ
บ่ได้มาแล้ว
สิบกว่าวัน
ตกลงกันเต้ เขาไปเห็นนั่นพอ
สิบกว่าวัน
เห็นตัวแม่ที่สุด
ประมาณสิบ สิบปลายเศร้าวันพุ่นแหละ อยู่แต่บ้าน
แม่หมอนเป็นคนตามบัดนี้
ให้มันเย็นกว่านี้ยังตำเบิง
ของข่อยเองของข่อย
กว่าสิเป็นข้าวเหมาก็ลำบากทรมานเนาะพี่น้อง ผ่านหลายขั้นตอน ยังขี่ไปตำอีก
หนึ่งชุกแล้วแต่
ตามข่อยก่อนกิน
ยังบ่ทันสุกนะตอนนั้นมันกำลัง ยังบ่ทันเอาขึ้นซ้ำยังบ่ทันได้สึกนะบ่ทันขึ้น
ชุกแล้ววะ
นางเอกกำลังนั่งขัวอยู่ โอเคเนาะพี่น้องเนี่ยเฮาก็สิขออนุญาตตัดภาพไปตอน ตอนตำเลยเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮากะสิมาตำข้าวเหมาเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม กว่าสิขวาแล้วเนาะพี่น้องกว่าสิแล้ว
โอ้เฮารักทบขนาดนั้นนี่ใส่เต็มมา
อ่า บะที่ใส่เต็ม
เท่านี้บ่ใส่บ่
เออ ใส่เต็มมันก็สักกระไดมันก็ฟงออกแต่ว่า
ใส่
ค่อนข้างสิมืดจังหน่อยก็ได้
ใส่เฮาสักลาย
มีคนไทยให้แล้วพี่น้อง เหยียบเองไทยเอง เป็นตะกร้องเองพร้อม
แม่จัง
อยู่กับเขา ไม่วันจับเลย
อันนั้นไหมโอ้ย
ไม่เสีย ไปใส่วะ เจ้าของเฮือนนี่บ่อยู่นี่ ลักไก่ไปต้มอยู่ดอกนี่
สากแดดเลยฮะพอตื่นแล้ว
ค่อนข้างสิลำบากเลยหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีตากล้อง ตำเองทายเอง เหยียบ ใส่ตีนเหยียบเอา เขาบ่ได้ใส่รถไถเนาะเห็นเขาเฮ็ดมีแบบเขาใส่รถไถเนาะ โอ้ค่อนข้างสิเมื่อย เอาเรื่องอยู่เด้ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหน้าเฮาเด้นี่ มาตำอยู่หน้าลุงเนาะ หน้าอายเราอยู่ไกลๆกันนี่
ไม่ได้ไปใส่เลย มันบาทมั้ง
ฮะ
ว่ามันบาทวะ
โอ้นะ
แต่เราใช้ไม่เอา
ยังอยู่นี่ อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเพิ่นไปทางไหนไปหา หากินหาอยากเห็นบ่ไปสอนมาจะดิ
จ้ะ ตัวน้องมาตามซอยวะ มาตามซอยหอยกินได้
หากออกเลยแล้วนี่
เพราะลายกับเบื่อค่ะ มันคือบทเขียวอ่ะ
ฮะ โอเขียวอ่ะ ออกไป โคตรเมื่อยเด้ บอกเลยครับมัดเดียวว่าเมื่อย เมื่อยคักดี
มา
เอาใหม่เลยขึ้นมาเลย
มามาตำเมา
เออ
ใช่
อะไรคนงานมาเพิ่มพี่น้อง
มีใหม่ตัวนี้
มีน้องทรายเนาะมาซอยตำแล้วก็บาว
มามามาเมา
ตำเมา
มาเมา
ยังไม่ทันอันนี้ยังไม่ได้ตำแต่เพื่อแตกเลย
เกลือก่อนแต่เลย โอ้แบบ
ไม่ได้ตำเพราะคงแต่เพื่อแตกแล้ว
เอาคนละพก
ปั่นกันคนละโคกเนาะเขาตำไปก่อนแต่โคกหนึ่ง
อืมสี่กอกกัน
ข่อยได้สิรูปตื่น จะไปถือโคกสุดท้ายอีก
เกลือออกก่อนนะสิ
ตำแล้วไปแล้วโคกหนึ่งเนาะอยู่ในกระสอบสอบสีเขียว กึ่งกรึบ สิดาสมัยโบราณ สมัยโบราณมันก็ตำเขากินตำมันเสียเนาะพี่น้อง เห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้ฟังนะ
แมน ก็ใส่มือตัวนั้น
ใส่โคกมือใช่ไหม
เออใส่มือตับเอา
ไม่ยอมยอม
แม่น
อืมบริษัทเหลือ
เอาไว้ได้ใส่โคกเหยียบโคกเหยียบก็มีว่าจัก
บ่ท่านบางคน
บอเข้าไปสวนสวนไร่บริษัท
อ๋อ
โอ้ยส่วนนั้นบ่ท่านนี่นี่ส่วนนี้ โอ้ยแต่เฮิงนะ
แต่สมัยใดแล้วเนาะ
เขาว่าจะได้เฮ็ดมันนะ
ปัดเลย
พ่อแม่
บางมือเลย ผมมีรถเด้อ
โอ้ยครับว่าโอ้ยจักอยู่ไว้
บ่เสียนเลย
ตามขมาว เขาเอิ้นหาคนไปทางไหนหมดนี่
นี่คนงานต่ำ
ออกมาแตะไกลเหินมีได้ยินแต่หมาเห่า
สัวสัว
แต่หมาเห่า
เนี่ย
นี่เบิ่งนี่ กำลังฟัดเนาะ
วัดกลางคืนมันคือกลางเว้นนะ
โอ้ยมันคือมันแล้วเฮ้ย
วัดเป็นตีกลางคืนกลางเว้น
เออนี่เอ้ยบอสมันยอมจุ่มนี่แหละ
เอาสิงามหรือบ่งามนี่
โอ้ เกียบมันนอนโหนปลา
จะพาว่ามันเป็นเกี่ยว
ไอ้หมู แม่นบ่ หมูกินไหนได้
ได้แล้ว พอที่ขาดนั่นเว้ย
บ่กินพอดีผมตำใหม่
หมูกินบ่
ที่ขาดขายเอา
มาขอวันเขาไกลมันยังไม่สวดก็ก
โอ้ยเฮีย
เขามันกินได้เว้ยเขา
เขาเปลือกอยู่เลย
วิธีวัดนี่วิธีฟาน
เออ มาเขาเป็นพวกมันยังกินดี
วานเนาะ
แม่นบ่
วัดขาวเหมา
เออ
เกียบนี่บ่กิน
เออ
ได้มันงามบ่ได้จะได้สิงาม
แหมอยากงามแล้วเนาะ
นั่นแต่เจ็ดละ ใช่นะ โอ้โหนี่พวกคน อย่างสองอย่าง
เผาหา
นี่ตัวนี้ก็ตำแล้ววังหนึ่งนี่ ท่านในฟ้า ยังเป็นแกบอยู่ จะซ้ำได้กินนี่โอ้ย ขี่หักออกกันที่นี่
ที่ แต่เมื่อติดติดในหลอดตามข้าเมา
ตามสบายประจำจะเขาเป็นเด้อ
อืม แต่นี่พอเท้าจะวางโอ้น่าขนาดแท้นอกวะ
บ่งามเดี๋ยวเนาะ เที่ยงเป็นขี้แมวอะไรเดียวบางทีครับ
ใช่ขี้แมว
ไปคุ้ม
เอ้บางทีก็เกี่ยว
โอ้ขี้แมวน้อยหนึ่งอัน
เหาะนั่นน่ะก็ขี้แมวต่อ
เนี่ยให้ขาเอาไว้ติดในหลอดนะวะ
เขายงนี่ก็ขี้แมวขนาด โอ้ยออกซะกัน
นี่ตัวนี้ตะฟัดแล้วเนาะท่านผู้ชม นี่
แกบแกบแก
เขาเอิ้นแกบฟัดแกบบ่แกคอกหนึ่งท่านแล้ว
นะนี่นะนะนี่นะเคยออกมาก็ใส่นะน้อยเคยออกมาก็
นี่นี่ก็เนาะคนเป็นเนาะ
นี่
อันนี้คือเนาะคนเป็น
ใคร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 คนนี่อยู่
บางหันบางหันคนบ่เป็น
บอกไปไม่บอลมันยอมจุง
เออ
ตีว่าพัดกลางคืน
บ่ยอมมาว่าจะก้องบ่เป็นที่ว่าฟัดกลางคืนอีก
เออ
บ่ได้แต่มันบ่ได้เกี่ยวเนาะ
ทำ ทำท่าเลย
เออมันบ่ได้เกี่ยวเลย
นี่คือใคร
ขันมา
ทันนะตั้งแต่ในตัวเตา
ไม่หยังโอ้เออเขาวินโต๊ะ
จะเกี่ยวให้ขมามาได้เขาหายใจได้ปีขึ้นมา เอาไว้แนวนะนะ
แต่ว่าเกี่ยววัดวัดอะไรยังไงสิ
เอ๊ะ
ขอมาขอในอยคุณไปใจ
อืม ใช่เพชร
โดนโทษพอได้
เด้
ภายในสิบที่เจอทักใดนะตัวนั้นว่าจะเอาศพหนึ่งตัวนี้ก็ว่าศพหนึ่งจะใช้มัดหนึ่ง
ตำฟ้านักแล้ว สิตำต่อยวะนี่
เอาผู้เดียวแต่ว่า
ฮะ
เอาผู้เดียว
ถีบเลยเต้
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตำแล้วล่ะ
ไม่สิไป เรียกน้ำนี่
ฟัดเป็นอยู่บ่เลยนี่
นี่กระถาเปียกบ่
กระทาเปียกน้ำบ่ บ่มีกระหลงเนาะพี่น้อง
โอ้มีกระดอง
กระถา เบิ่งขอสิฟัด ฟัดบ่เป็นนี่ว่า โอ้ยมันสิบ่ได้กินนะเบิ่งขอสิฟัด
ได้ได้อยู่
เออ เหี้ยทีมครึ่งนึงล่ะ
อ่า บ่ได้เหี้ยนะ
อืมบ่ได้เหี้ย โจกโจก
โอ้ บอกอันนั้นเลย
ใช่ เกียงนะบ่
อย่างไรเลยเว้ย
ฟัดแอลอ่อนๆน้ำดิจึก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  ไปเดี๋ยวมาเลย คนฟัดเขาฟัดฟัดกับว่ากับฟัดบ่เป็นนะพี่น้อง อันนี้คือไฟเก็บแสงไงที่เราซื้อมาจากไทยพี่น้อง ถือว่าใส่ได้คุ้มค่าดีนี่อันนี้หมอเก็บหมอเก็บไฟมันเนาะราคาห้าร้อยบาท ใส่ได้คุ้มอยู่ไต่ได้สามหลอดไต่ทั้งคืนบ่หมดอ่ะ
จะได้ประมาณโมนหน่อย
เจ๋งบ่
ใส่เกียงอ่ะ
โอ โอเคนะเนาะ
แจ๋วแจ๋ว
อร่อย
วันนี้เราก็จะมาทำการรับรับประชิมรับประทานเนาะ
ลงมา
กินข้าวเมาพี่น้อง
มีสมองน้ำพออยู่บ่
เนี่ย
ลุกลุก
อร่อยอร่อย
ลุก
มันจะแซ่บแล้วเนี่ย
คำแรกคำแรก
เข้ายังไง
กินน้ำเฮ้ยกินน้ำ
เขาอินโต๊กแล้ว
เขาอินโตะเขาเม็ดใหญ่น่ะดิเนาะ
กินน้ำน้ำพอแล้ว เฮ้ยกินน้ำเฮ้ย
มากินดิมากินดิ เออมากิน
วิธีกิน
กินเหมาเหรอ อืม
กินน้ำ
ยกมาก่อนเลย อยากกินยัง จะมากินนะ พูดนี่ละเนี่ยบาวไปตักอยู่
น้ำน้ำแม่มาดูอ่ะ โอ้
ดำครับ ของมืดไร ไฟมันหูมันค่อยแห้งมันคือไฟฟ้าเนาะ
จะได้เฮ็ดเด็กเด็กน้องปลาโตเบิ่งก่อน เก็บอาบน้ำหายแล้วเว้ย เว้ย
ข้าวเมาพี่น้องข้าวเมา โอ้ยพี่น้องได้ข้าวเมาบ่กินหวะ กินว่าเมาเนี่ย
มามามา
เออก็ไปนอน โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็สิขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ว่าเพียงก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี
กินแล้วว่าขาว
บึ๊บจบไปครับข้าวเมา